จาก100 บาทสาธุ ทางวัดกันนะครับ ใส่ของนะครับหลังคนขับนะ ใส่ของหลังคนขับได้เลยครับ ได้ร่วมบุญกับทางวัดกัน นะ ใช่ปู่เวทเราเรียกที่สุดในประเทศไทย นะ ตอนนี้เราก็กำลังบูรณะ นะ วิหารศาลาตรงนี้ นะครับถ้าเลยนะครับ นะ รับตะกรุดไปด้วยนะจ๊ะ นะก็ ใส่กระบุงใบใหญ่นะครับถ้าพระอาจารย์นะ นะครับก่อนล้มเนี่ย ชนปึ้มเนี่ย ผม แวบแรกเลยก็คือขอบารมี นะพ่อปู่ดอนใหญ่ นะครับ ปู่ดอนใหญ่นะหลวงพ่อดำสำริดนะครับแล้วก็หลวงพ่อใจดีมั่งมีศรีสุขก็คือหลวงพ่อสามดีของวัดดอนใหญ่ของเรานะครับพร้อมด้วยปู่ท้าวเวสสุวรรณ นะครับแวบแรกเลยก็คือ ไม่น่าจะรอดนะไม่คิดว่าตัวเองจะได้กลับมาอีกรอบหนึ่งในตรงนี้นะครับเจ้าที่กู้ภัยมาเขย่าตัว นะครับให้ผมฟื้นเฉยนะครับก็สลบไปเขาบอกประมาณครึ่งชั่วโมงกว่านะครับในใจที่หลับไปตอนนั้น นะเห็นแค่ปู่มือปู่เฉยๆมือปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นมือใหญ่ๆมารับเท่านั้นเองพอกลับมาก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับในปทุมนะครับแล้วก็โทรแจ้งกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะท่านเจ้าวาดวัดดอนใหญ่ว่าผมประสบอุบัติเหตุนะหลวงพ่อท่าน ไม่ทราบว่าท่านมีญาณหรืออย่างรู้ได้นะครับท่านก็บอกว่าเนี่ยรู้ไหมปู่มารับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณเพราะปู่ดอนใหญ่มาช่วยรับไปครึ่งหนึ่ง ก็คือ 50% อีก 50% ก็เนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละ นี่ก็เป็นประสบการณ์เฉียดตายครับที่ เลดเส้นนี้นะครับแล้วก็ปู่พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณที่ผมเคารพ ตั้งแต่เด็กและนะและเคารพท่านมาตลอด ไม่เคยห่างตัวนะครับจะคล้องอยู่ตลอดนะปู่ท้าวเวสนะครับก็เลยนึกถึงปู่ท้าวเวสสุวรรณและหลวงพ่อสามดีจนทุกวันนี้นะครับ จ้า จ้า
ที่พิถวายพระ
จ้า นี่ไง
ท้าวเวสสุวรรณ
ตะเกียงไฟดับ
วันนี้พี่มาทำอะไรครับผม
ครับวันนี้มาแก้บน
เรียกแต่เราคนเดียวก็อ้วนก็ไม่รู้
องค์ท้าวเวสสุวรรณครับ ได้ลาภมา ครับเป็นจำนวนเงินก็
เออ
หลักหมื่นครับหลักหมื่น
เห็นว่าเกือบครึ่งแสนนะฮะ
จ้า
ครับครับครับ
ได้โชคยังไงครับผม
มาทำบริจาค
ฮะ ที่ห้า
ซ่อมซุ้มประตูที่วัดดอนใหญ่ครับ ก็เลยอยากให้เชิญชวนมาทำกันเยอะๆแล้วก็ได้แผ่นทองนี้มาครับ
อ๋อ ครบรอบ 34ปี
หนึ่งแผ่น นะครับแล้วก็จะ นำไปเสี่ยงโชคครับ ปรากฏว่าถูก
นั่นน่ะดิเห็นไหม
ได้รางวัลมาครับอันนี้ก็พอดีได้ยิน
ฉลองอะไรดีเนี่ย
มาอยากมาทำบุญแล้วได้ยินว่า
ฮะ
อยากให้มาทำซุ้มประตูแต่ผมได้ยินเสียงแต่ผมไม่รู้ว่า
กินอะไรดีเนาะ 34 ปีที่ทะเลาะกันมา
เสียงนั้นมาจากไหนแต่ผมมาไหว้ องค์ท้าวเวสสุวรรณที่นี่บ่อยครับ
คู่ชีวิต
มาเกือบทุกอาทิตย์นะครับ มาบ่อยครับ มาได้โชคจริงครับ
จ้า
แล้วก็อยากให้มาทำบุญกันเยอะๆครับที่วัดดอนใหญ่ครับเชิญชวนครับผม
จ้าสาธุครับว่างๆก็มานะ มาทำบุญให้พ่อก็ทางโน้นเลย
ครับ
นะ มาเลยครับร่วมบุญกับทางวัดนะ